รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ พบกับรายการชีวิตนี้ยังมีหวังทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ วันนี้รายการของเรานะคะจะได้มาพูดคุยกันถึงเรื่องของโรคซึมเศร้านะคะ ซึ่งปัจจุบันนี้ ซึ่งเป็นโรคทางจิตเวชอย่างหนึ่งนะคะ ที่ปัจจุบันนี้มีผู้ป่วยจำนวนไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะ และบางคนบางท่านอาจจะกำลังเป็นโรคนี้อยู่โดยที่ไม่รู้ตัวนะคะทำให้ไม่ได้รับการรักษาที่ถูกต้องและเหมาะสมนั่นเองค่ะวันนี้รายการของเราได้รับเกียรติจากวิทยากร2ท่านนะคะ จากโรงพยาบาลสวนปรุง ท่านแรกนายแพทย์ปริทัศน์ศิลปกิจ รองผู้อำนวยการฝ่ายการแพทย์โรงพยาบาลสวนปรุง และอีกท่านหนึ่งค่ะ คุณวุฒิพงษ์ทายพิง ที่ปรึกษาด้านการประชาสัมพันธ์ โรงพยาบาลสวนปรุง ตอนนี้ทั้งสองท่านอยู่ในรายการกับเราแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ สืบเนื่องจากวันที่ 7 เมษายนของทุกปีนะคะ เป็นวันอนามัยโลกนะคะ และในปี 2560 นี้เอง ทางองค์การอนามัยโลกได้รณรงค์ในหัวข้อ ซึมเศร้าเราคุยกันได้ อยากจะสอบถามทางนายแพทย์ปริทัศน์ก่อนค่ะว่าทำไมถึงได้เน้นรณรงค์ในเรื่องนี้นะคะ และสถานการณ์ของโรคซึมเศร้าในปัจจุบันนี้เป็นอย่างไรบ้างคะ
ครับ โรคซึมเศร้านี่เป็น <coughs> ปัญหาสาธารณสุขที่สำคัญนะครับ เพราะว่าจากการศึกษาร่วมกันระหว่างองค์การอนามัยโลกธนาคารโลกแล้วก็มหาลัยฮาร์วาร์ดเนี่ย
ค่ะ
เขาศึกษาเปรียบเทียบ ว่าโรคภัยไข้เจ็บทั้งหมดทั้งมวลที่มีอยู่ในโลกนี้เนี่ยอันไหนสร้างภาระสร้างความเดือดร้อนให้กับประชากรโลกแค่ไหนเนี่ยก็ปรากฏว่า โรคซึมเศร้า มาเป็นโรคที่อันดับ2รองจากโรคหัวใจขาดเลือดซึ่งหลายๆคนก็ประหลาดใจเพราะว่าเราก็เป็นนึกถึงโรคอื่นที่มันเห็นชัดที่เป็นโรคที่
ค่ะ ค่ะ
บาดเจ็บเสียชีวิตหรือเป็นรุนแรงแต่ว่าโรคซึมเศร้าเนี่ยถ้าดูเผินๆมันก็เหมือนแค่คนเศร้าคนเบื่อหน่ายอยากตายอะไรเนี่ยแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
มันเป็นกันมากแล้วเวลาเป็นเนี่ย เหมือนคำไทยที่ว่าตายทั้งเป็น
ค่ะ
เวลาเป็นโรคนี้แล้วเหมือนตายทั้งเป็นจริงๆมัน
ค่ะ
ทำให้เป็นเรื่องที่ มองในแง่ไหนก็เสียหายมองในแง่เศรษฐกิจก็บั่นทอน เศรษฐกิจกำลังการผลิต มองเรื่องความเสียหายที่ต้องมารักษาหรือว่า สูญเสียกรณีที่เขาฆ่าตัวตายหรือว่าต้อง ป่วยอยู่นานๆอะไรต่างๆนะ นั่นก็เลยเป็นปัญหาที่สำคัญ
ค่ะ
ที่ทางองค์การอนามัยโลกที่กำหนดขึ้นมาให้มีความสำคัญแล้วก็กระทรวงสาธารณสุขประเทศไทยแล้วก็ ขานรับเพราะว่าสถิติของประเทศไทยแล้วก็พบสอดคล้องกับที่เขารายงาน
ค่ะ อย่างในพื้นที่ภาคเหนือเองเนี่ยมีสถิติผู้ป่วยจำนวนมากน้อยเท่าไหร่คะ
ครับก็ ก็ไม่น้อยทีเดียวนะครับโดยเฉพาะยิ่งอัตราการฆ่าตัวตาย ซึ่งเป็นผลโดยตรงจากการซึมเศร้าเนี่ยเพราะคนไข้ซึมเศร้าจำนวนน้อยทีเดียวจะรู้สึกว่าไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้วถึงขั้นอยากฆ่าตัวตายแล้วก็หลายๆรายฆ่าตัวตายสำเร็จซึ่ง
ค่ะ
ภาคเหนือของเราเนี่ยโดยยิ่งทาง8จังหวัดเนี่ยเราติดอันดับ1ใน10เกือบทุกจังหวัดเลยนะในของอัตราการฆ่าตัวตายที่สูงสุดในประเทศไทย
อื ม ค่ะถือว่าเป็นโรคที่ฟังดูแล้วอาจจะไม่น่ากลัวเท่าไหร่แต่ว่ามีผลถึงขั้นทำให้เสียชีวิตได้เลยทีเดียว
ครับ ครับใช่ครับ
นะคะค่ะ โรคซึมเศร้านะคะมีสาเหตุมาจากอะไรคะและมีอาการที่แสดงออกอย่างไรบ้างคะ
ครับก็ถ้ามองจากทางการแพทย์ก็คือว่า ซึมเศร้าเนี่ยก็คือเป็นอาการป่วยของที่แสดงออกทางอารมณ์ ก็มองว่าสมองที่ มีสมองที่รับผิดชอบเรื่องความรู้สึกอารมณ์เนี่ยมันเกิดอาการอ่อนล้า
ค่ะ
นะซึ่งเกิดจากว่า คนที่กลัดกลุ้มอยู่นานๆคนที่เสียใจสูญเสียซ้ำๆซากๆเนี่ยนะทำให้ท้อแท้เนี่ยสมองส่วนนั้นก็เหมือนพลอยที่จะล้าไปด้วย
ค่ะ
นะซึ่งมีผลถ้ามองแบบวิทยาศาสตร์คือสารเคมีบางตัวที่สมองมันสร้างขึ้นมามันน้อยลงนะมันก็ทำให้ ทำงานน้อยลงก็ทำให้อารมณ์เนี่ยมันตกลงเรื่อยๆนะมันเหมือนไม่มีพลังไม่สดชื่นกระปรี้กระเปร่า
ค่ะ
ซึ่งหลายคนจึงแก้โดยการไปหาทางช่วยตัวเองโดยการไปเสพยาไปดื่มสุราต่างๆเพื่อบำบัดตัวเองโดยไม่รู้ตัวก็มีนะอันนี้ก็
อืม ค่ะ
เป็นสาเหตุเพราะฉะนั้นสาเหตุทางเบื้องต้นส่วนใหญ่ก็มาจากความเครียดความสูญเสียต่างๆนะอยู่นานๆแล้วส่งผลให้เกิดที่สมองนะทำให้สารเคมีในสมองมันแปรปรวนไปแล้วก็เกิดอาการที่เราเรียกว่าโรคซึมเศร้า
ค่ะ ค่ะ ค่ะมีอาการที่แสดงออกมาให้เห็นเด่นชัดยังไงบ้างคะ
กับอาการสำคัญสองข้อคือข้อแรกเนี่ยมีภาวะอารมณ์เศร้าหดหู่
ค่ะ
ท้อแท้นะไม่มีความสุข อีกอาการหนึ่งคือเกิดอาการเบื่อ คือมันเหมือนมองอะไรก็ชืดไปหมดคือเคยสนใจออกไปออกกำลังไปเที่ยวกับเพื่อนเคยดูหนังดูละครคือเคยชอบที่เสพ
ค่ะ
สื่อต่างๆมีความสุขกลายเป็นเบื่อไปหมด
ค่ะ
นะมองอะไรก็ชืดไปหมดเหมือนมองอะไรเป็นสีเทาไปหมดนะ
ค่ะ
อยู่เฉยๆก็เบื่อทำอะไรก็เบื่ออย่างเงี้ยนะ
อืม
อันนี้ก็จะเป็นอาการสำคัญสองอันนอกจากนี้ก็อาจจะมีเรื่อง เบื่ออาหารทานได้น้อยลงน้ำหนักลดนะนอนไม่หลับ อ่อนเพลียสมาธิไม่ค่อยดีแล้วก็มักจะ
ค่ะ
คิดทางลบคิดตำหนิตัวเองโทษตัวเองว่าตัวเองไม่ดีไม่มีค่าวิตกกังวลเยอะวิตกไปข้างหน้าว่ามันจะเลวร้ายมันจะแย่แล้วถ้าหนักสุดก็คือคิดอยากตาย นะและรายที่เป็นมากๆก็อาจจะพยายามฆ่าตัวตายอันนี้คืออาการทั้งหมดของโรคซึมเศร้า
อืม ค่ะ ค่ะอย่างบางรายเนี่ยค่ะคุณหมออาจจะไม่มีอาการที่แสดงออกมาอย่างเด่นชัดเราจะทราบได้อย่างไรยังไงคะว่าคนนี้เป็นโรคซึมเศร้าอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้เป็นคำถามที่ดีครับเพราะว่า
ค่ะ
จริงๆแล้วถ้าคนใกล้ชิดกันจะสังเกตเห็นว่าดูเขาเปลี่ยนไป
ค่ะ
นะเพราะว่าเห็นกันทุกวันจะรู้เนี่ยคนนี้เขาเคยแต่งเนื้อแต่งตัวเคยพูดจา น้ำเสียงอะไรต่างๆรวมทั้ง กิจกรรมต่างๆเนี่ยพอมันเริ่มเปลี่ยนแปลงไปในทางที่อย่างที่เล่าให้ฟังเนี่ยมันคือเริ่มน้อยลงเนี่ยอันนี้ก็บวกกับเราทราบมาว่าเขากำลังมีเรื่องกลุ้มใจมาก่อนเขาเพิ่งสูญเสียมาก่อนอะไรเงี้ยหรือถ้าที่ทำงานก็อาจจะเห็นว่าเริ่มทำงานด้อยลงทำงานหลงลืมมากขึ้นเสียหายมากขึ้นผลงานตกต่ำลงอะไรเงี้ย
ค่ะ อืม
ก่อนที่จะตำหนิก่อนที่จะโทษกันเนี่ยอาจจะนึกว่าเอ๊ะมันไม่น่าเขาเคยทำได้ดีมาก่อนเนี่ย
ค่ะ
บางรายก็เป็นโรคซึมเศร้า
ค่ะ ค่ะแล้วโรคซึมเศร้าเนี่ยค่ะสามารถที่จะเกิดได้กับคนทุกเพศทุกวัยไหมคะคุณหมอ
ครับทุกวัยครับแต่ว่าจะแล้วแต่ถ้าเป็นในกลุ่ม สูงอายุนี่จะเจอเยอะขึ้นเพราะว่าอย่างที่เราทราบนะ
อืม
ผู้สูงอายุในยุคสมัยนี้นี่จะค่อนข้างจะอยู่ตามลำพังคนเดียวมากขึ้นแล้วก็มีความเครียดเพราะว่าหลายคนก็ยัง
ค่ะ
มีฐานะทางเศรษฐกิจที่ยังไม่มั่นคงใช่ไหม ยังต้องห่วงลูกห่วงหลานอีกแล้วก็ยังไม่รวมสุขภาพตัวเองด้วยอะไรด้วย
ค่ะ
ส่วนวัยอื่นวัยทำงานก็อาจจะมีเรื่อง เศรษฐกิจไม่ดีเรื่องต้องเครียดกับการทำงานนะวัยหนุ่มวัยสาวก็อาจจะเรื่องความรักเรื่องการเรียนอะไรต่างๆนะเรื่องร่วมความสัมพันธ์กับผู้ใหญ่พ่อแม่ต่างๆ
ค่ะ ค่ะ ก็ถือว่า สามารถเจอได้กับทุกเพศทุกวัย
ครับ
ค่ะไม่เฉพาะผู้สูงอายุเท่านั้นนะคะและจากการรณรงค์ที่ว่าโรคซึมเศร้าป้องกันได้และรักษาให้หายได้นั้นเป็นอย่างไรบ้างคะคุณหมอ
อันนี้นี่เขา คุณวิทย์พงษ์ช่วยอธิบายเพราะว่าท่าน ทำทางด้าน
ค่ะ
การสื่อการรณรงค์ประชาสัมพันธ์
ค่ะ
คือในแง่การรณรงค์เนี่ยนะครับสิ่งสำคัญที่เราพบขึ้นเรื่อยๆนะครับจากประสบการณ์จากการตั้งข้อสังเกตจากการมีกลุ่มของวิชาความรู้มา back up มากขึ้นเนี่ยเราพบขึ้นก็คืออย่างนี้ครับ คือการที่ประชาชนเนี่ย ขาดความตระหนักรู้ว่าการซึมเศร้า มันเป็นการป่วย
ค่ะ
แล้วเศร้าไปเรื่อยๆเนี่ย มันถึงขั้นที่อาจจะฆ่าตัวตายได้
ค่ะ
คือให้ความสำคัญกับเรื่องนี้น้อยอย่างนี้ผมจะยกอย่างเห็นภาพนี้ครับว่า ถ้าเปรียบเทียบ ซึมเศร้าอาการซึมเศร้าหรือโรคซึมเศร้ากับคนเป็นหวัดอ่ะ
ค่ะ
พอเราเริ่มเป็นหวัดเราก็จะ น้ำมูกไหลฟุดฟิตหายใจไม่ค่อยออกจามอย่างนี้ใช่ไหมฮะก็คือเป็นหวัดทุกคนจะรู้เป็นหวัดพอเป็นหวัดทุกคนก็จะรู้ว่าดื่มน้ำอุ่นๆนะแล้วก็ไปออกกำลังกายนะเบาๆนะแล้วก็อย่านอนให้แอร์พ่นโดนนี่แล้วก็สักอาทิตย์หนึ่งร่างกายก็ปรับตัวเองแล้วตัวเองก็จะรู้สึกว่าดีขึ้นแล้ว
ค่ะ ค่ะ
แต่เมื่อปรับตัวไม่ได้แล้วไม่ดีขึ้นแล้วเป็นขึ้นเรื่อยๆถึงขั้นโพรงจมูกเจ็บคออักเสบทุกคนทำอะไรครับทุกคนต้องไปหาหมอไม่เห็นต้องมีใครบอกด้วยซ้ำต้องไปหาหมอ
ค่ะ
ทีนี้อาการเศร้านี้ก็เหมือนกันเวลาคนเริ่มเศร้าเนี่ยอาจจะเกิดจากการสูญเสียเกิดจากกรรมพันธุ์อะไรก็แล้วแต่เช่นสูญเสียลูกพ่อแม่พี่น้องเสียชีวิตแบบเฉียบพลันอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
ก็จะเริ่มเศร้าแล้วครับเริ่มเศร้าเศร้าเศร้าก็เปรียบเทียบเหมือนเป็นบาดไง เศร้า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 ถ้าเกิด ปรับตัวได้มีคนใกล้ชิดเข้าใจเห็นใจแล้วก็มีระบบสนับสนุนทางสังคมต่างๆนะเขาก็จะปรับตัวได้ภายใน2อาทิตย์อ่ะก็คือเศร้านะแต่ว่ายังทำงานได้เป็นนักเรียนก็ไปเรียนหนังสือได้เป็นวัยทำงานก็ยังทำงานได้ตามปกติแต่ว่าลึกๆเศร้ามันก็เศร้าแล้วมันก็ปรับได้
ค่ะ
อันนี้ที่เราเจอก็คือว่าเมื่อเศร้าไปเรื่อยๆเศร้าไปเรื่อยๆไม่รู้ว่าถึง2อาทิตย์แล้วเนี่ยเหมือนเป็นหวัดชนิดที่ติดเชื้อแล้วต้องไปหาหมอครับอันนี้คือหัวใจเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องทำให้ประชาชนเนี่ยรู้ว่าเมื่อไหร่เริ่มเศร้าเนี่ยขอให้รู้ว่าเริ่มเป็นหวัด
ค่ะ ค่ะ เปรียบเทียบง่ายๆอย่าง
<laughs> แล้ว
ใช่
เปรียบเทียบเนี่ยแล้วมันปรับตัวได้ไหมเป็นหวัดไม่จำเป็นต้องไปหาหมอทุกครั้งมันปรับตัวได้ไหมพอเป็นไปเป็นไปจนถึงขั้นน้ำมูกเขียวเหลืองแล้วเนี่ยเอาไม่ไหวอะไรเงี้ยต้องไป
นี้เลยนะคะ ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็ 2 อาทิตย์
หาหมอเนี่ย
ค่ะ
2 อาทิตย์เพราะฉะนั้นเนี่ยตั้งข้อสังเกตเลยนะครับว่าเมื่อไหร่ที่เราเศร้าจากอะไรก็แล้วแต่ถ้าเศร้า2อาทิตย์แล้วไม่
ประมาณ2 อาทิตย์
อารมณ์เศร้าไม่ลดลงเนี่ยขอให้รู้ว่าคือเป็นหวัดถึงขั้นน้ำมูกเขียวเหลืองแล้วนะครับต้องไปหาหมออย่างเดียวเท่านั้นไม่มีอย่างอื่นนะฮะใช้คำว่าอย่างเดียวเท่านั้นนะไม่ต้องไปประวิงเวลาเนี่ยเดี๋ยวมันจะหายเองนั่นนู่นนี่นะโอ้ทุกข์ทรมานครับต่อมาก็คือ
ค่ะ
คนเศร้าหรือคนที่อยู่ใกล้ชิดคนเศร้าต้องรู้ว่าที่เขาเป็นอยู่เนี่ยมันคือความทุกข์ทรมาน
ค่ะ
พอเราป่วยด้านร่างกายเนี่ยทำไมเรารีบไปหาหมอทันล่ะเราทำไมเราไปเฉียบพลันอ่ะ เพราะเรารู้สึกทุกข์ทรมานไงครับ
ค่ะ
แล้วเราก็อยากให้ญาติเราคนใกล้ชิดที่ทุกข์ทรมานเนี่ยหายจากความทุกข์ทรมาน แต่การที่เจ้าตัวเศร้าเองก็ ไม่ได้ใส่ความหมายไว้ในระบบสมองด้วยซ้ำว่านี่คือทุกข์ทรมานเหมือนปวดท้องไส้ติ่งจะแตกอ่ะ
ค่ะ
หรือญาติญาติเองก็ไม่ได้มองว่ามันทุกข์ทรมานนั้นมันรักษาได้เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้ แก้ตรงนี้นิดหนึ่งนะครับคือ <laughs> ถ้าภาษาวิชาการเราเรียก KPI นะ
ค่ะ
เปิดประตูนี้เข้าไปให้ได้ว่าเมื่อไหร่เศร้าปุ๊บขอให้รู้ว่าเหมือนเริ่มเป็นหวัด แล้ว2อาทิตย์เมื่อไหร่แล้วปรับตัวไม่ได้เนี่ยไปหาหมออย่างเดียวเท่านั้นแล้วยาดีมากแล้วเราเคยเจอรายอย่างนี้อาจารย์ปริทัศน์ก็จะเจออยู่เยอะผมเจอนะครับคือ
ค่ะ
คนที่รู้จักกันเนี่ย ลูกเสียชีวิตแบบเฉียบพลัน มีลูกชายคนเดียวปรากฏว่าทำฌาปนกิจศพเรียบร้อยเราก็นึกว่าโอเคแล้วเราก็มาปรากฏว่า คนใกล้ชิดผมบอกว่าเนี่ย แดง พี่ที่เรารู้จักกันน่ะตอนนี้หลังจากลูกเขาเสียชีวิตเนี่ย หลังจากเผาศพแล้ว2 เดือนแล้วเขายังไม่ออกบ้านเลย
อืม
อยู่แต่ในห้องอยู่แต่ในบ้าน
ค่ะ
เราก็โอ้โห พุทโธธรรมโมสังโฆไม่ได้เลยก็รีบประสานแล้วลงไปช่วยมาโรงพยาบาลสวนปรุงกินยา7 วันยังไม่ถึง10 วันนะอาจารย์พัฒน์ได้รับประสานไปแล้วไปเที่ยวแล้วคือไปกับกลุ่มแม่บ้านไปเที่ยวทะเลแล้วเห็นไหม 7 วันทุกอยู่ทำไมตั้ง2
ค่ะ
เดือนเพราะเจ้าตัวก็ไม่รู้
ค่ะ
คนใกล้ชิดก็ไม่รู้ว่านี่คือป่วย
ค่ะ
ถ้าเป็นไส้ติ่งก็แตกไปแล้ว ทีนี้แตกตรงนี้แตกยังไงแตกแล้วฆ่าตัวตายไงถ้าเป็นไส้ติ่งคือแตกแล้วใกล้มรณะเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นการตายมันคนละประเด็นนะอันนั้นไส้ติ่งแตกแล้วติดเชื้อตายอันนี้คือ
ค่ะ
ฆ่าตัวตาย
ฆ่าตัวตายเหมือนกัน
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยสำคัญที่สุดคือการทำให้ประชาชนเข้าใจว่าการมีอารมณ์เศร้าเนี่ยคือการไม่สบายคือความทุกข์ทรมานเหมือนโรคอื่นๆนะครับแล้วก็ทกอยู่2อาทิตย์พอแล้วครับ ถ้าใกล้จะ2อาทิตย์แล้วมันไม่คลายลงใดๆเลยเนี่ยให้รีบกระวีกระวาดไปหาหมอครับเช่นเดียวกับญาติก็เหมือนกันถ้าเห็นคนใกล้ชิดมีอาการเหมือนที่อาจารย์พิทักษ์เล่าให้ฟังเนี่ย2อาทิตย์แล้วไม่เปลี่ยนแปลงเนี่ยหาหมออย่างเดียวครับ
ค่ะ ค่ะ
ฉับไวครับต้องฉับไวฮะ
ค่ะเพราะฉะนั้นคนที่เป็นเนี่ยต้องสังเกตตัวเอง
ต้องสังเกต
ใช่ไหมคะว่า
ต้องสังเกตตัวเอง
ตัวเองเนี่ยผิดปกติหรือเปล่านะคะแล้วก็
ครับ แล้วความจริงอ่ะสังเกตได้ไม่มีใครอยู่ๆก็เศร้าภายใน1วินาทีนะแล้วก็ประคองตัวเองไม่ได้เลยเศร้าปุ๊บ
ค่ะ ค่ะ
ฉันอยากจะตายหาที่แขวนคอไม่มี
มันค่อยๆ
มัน ค่อยๆไปครับ
ค่ะ
มันค่อยๆไปนั่นต้องฉับไวอ่ะฉับไวในการตั้งข้อสังเกตตัวเองฉับไวในการช่วย
ค่ะ
นิดนึงครับที่อยากจะเสริมคือ
ผู้อื่น
ค่ะ
คน ทำความเข้าใจด้วยว่าคนที่เป็นอย่างนี้เขาไม่ได้แกล้งเขาไม่ได้เป็นคนอ่อนแอเขาไม่ใช่ไม่สู้นะครับเพราะ
ไม่ได้เรียกร้องความสนใจ
อืม
ว่าที่เราพบคือบางทีคนใกล้ชิดเนี่ย
ค่ะ
ปรารถนาดีแต่เข้าใจผิดก็พยายามไปยุให้สู้พยายามไป พูดให้กำลังใจในลักษณะที่คนไข้ยิ่งรู้สึกว่าตัวเองอ่อนแอมากแล้วยิ่งรู้สึกไร้ค่านะอย่างแรกคือต้องยอมรับว่ามันเป็นภาวะป่วยที่มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเขาสู้ไม่สู้นะมันต้องช่วยก่อนนะเมื่อเขาดีขึ้นแล้วจะให้
ค่ะ
ครับ
กำลังใจอะไรก็ว่ากันอีกทีนึง
ค่ะ
ทีนี้จะเสริมอาจารย์ปริทัศน์ตรงนี้ว่าถ้าจะให้กำลังใจอยู่เป็นเพื่อนขณะที่เขาทุกข์เนี่ยแล้วก็บอกว่าให้สู้นะเนี่ย ให้พูดใน2อาทิตย์แรกนั่นแหละ
ค่ะ
แล้วถ้าเกิน2อาทิตย์ไม่ต้องมาพูดสู้เซ่อเอามาหาหมอก่อน <laughs> เนี่ยง่ายๆอย่างเงี้ยครับถึงจะช่วยได้นะ
ค่ะ
<laughs> ไม่ต้องไปพูดสู้เซ่อเซ่อสู้นะไม่ต้องละพูด2อาทิตย์พอแล้ว
ค่ะก็คือ
หาหมอก่อน
ค่ะโรคนี้ก็คือเกิดขึ้นได้ง่ายแล้วก็หายเองได้ใช่ไหมคะ
ครับ ครับ หายเองได้ไหมอาจารย์ตอบครับ
ได้หายเองได้แต่ว่าอย่างที่บอกถ้ามัน
ค่ะ
มันเกิน2อาทิตย์ไปแล้ว
ยังไม่ดีขึ้นหรือมันแย่ลงเนี่ยหรือคิดอยากตายเนี่ยอันนี้ต้องรีบมา
อืม ค่ะ
หายได้เหมือนเป็นหวัดระยะแรกไงครับ
ค่ะ
แล้วเมื่อไหร่ต้องมาหาหมอคือถ้าเป็นหวัดก็เมื่อน้ำมูกเขียวเหลืองแล้วเริ่มเป็นไข้อันนี้เหมือนกันถ้า2อาทิตย์แล้วยิ่งปรับตัวอะไรไม่ได้เนี่ยมาหาหมอเลย
ค่ะ
ครับ
ค่ะก็คือ ที่สำคัญคือต้องสังเกตตัวเองให้ดีนะคะว่าตัวเองมีอาการ
ครับ
ซึมเศร้า
ซึมเศร้าไหม
นานไหมนะคะแล้วก็
ครับ 2 อาทิตย์
ค่ะ2อาทิตย์นะคะหลังจากนั้นถ้าเกินหลังจากนั้นก็ต้องรีบไปหาหมอทันทีนะคะ
ครับไม่ให้เกิน2อาทิตย์ ทันทีรีบทันที
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวช่วงนี้นะคะเราไปติดตามรับชมสารคดีพลังใจนะคะวันนี้เสนอตอนพลังใจจากครอบครัวสู่ผู้ป่วยจิตเวชแล้วเดี๋ยวสักครู่เรามาพูดคุยกันถึงโรคของซึมเศร้ากันต่อค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับสารคดีพลังใจค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้นะคะ จะพาคุณผู้ชมค่ะ ไปพบกับครอบครัวของผู้ป่วยจิตเวชนะคะ ซึ่งดูแลผู้ป่วยเป็นอย่างดีเลยค่ะ และทำให้ผู้ป่วยนะคะ อยู่ร่วมกับชุมชนได้อย่างมีความสุขค่ะ เราไปติดตามรับชมกันเลยค่ะ
มันมีอาการก้าวร้าว มีตึงมีดมีตึงมุยที่จะไปยักให้เปิ้น ต้องไปบุกหม้อข้าวหม้อแกงเปิ้นไปฟันต้นไม้เปิ้น มันจะได้ขึ้นโรงพัก ตำรวจมาเอาไปโรงพักก็ต้องไปตวยไปใจก้าหม้อก้าอย่างให้เปิ้น พอระยะเป็นครั้งที่สองหรือที่สามเนี่ย ก็ขอตำรวจปรึกษากับตำรวจปรึกษากับกำนันผู้ใหญ่บ้านนี่เนาะกำนันสงครามเนี่ยบอกว่านั่งเอาไปโรงพยาบาลสวนปรุง พอไปถึงโรงพยาบาลสวนปรุงเนี่ย หมอเปิ้นก็ ผู้ช่วยมาห้าบหมู่นะ มาไว้ยังมาใส่กุญแจมือ อีป้อก็ให้เหมือนใส่ ว่า แล้วถ้าว่ามาทำลายของนี่พ่อรับผิดชอบได้ก่อนว่ารับผิดชอบได้พ่อจะอู้พ่อจะกอเขา ก็ปากันไปก็ไปหาหมอตั้งไปอยู่โรงพยาบาลนี่ได้เกินเดือนไป หมอเพิ่นว่าอาการทีแรกมันนี่แหละก็ได้ย้ายลงมาเนาะย้ายลงมากับบ้านเพราะว่ามีอาการนี้ละ งานต่อที่บ้าน